เอ๊ะจ๊ะเอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map เอ่อ Mastercraft เนาะ อันนี้ก็จะเจอเพื่อนนะคะ เพื่อน อ้าว เธอ ว่าไงเหรอ ทำอะไรอยู่อะ ลองช่วยกันหา อุ้ยอุ้ยใครตีฉัน ขอโทษ ฉันอาจจะทุบผิดไปน่ะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยว อันดับแรกเลยนะสำหรับ อ่า เดี๋ยวนี่คือตัวเราเหรอ หัวโล้นน่ะ สงสัยมันจะไม่โชว์ให้ดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดแบบนี้เลย ปุ๊บ ทุบทุบทุบ อ่า เก็บได้ไหมแล้ว อ่า แล้วก็เคยเล่นมา เอ้ย มีดินอยู่ด้วยอ่ะ มีต้นแคคตัสด้วยนะคะ ต้นกระบองเพชรนั่นเอง มีแคคตัสด้วย น่า ลองทุบซิ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันคือท่อนไม้เหรอ เฮ้ย เอาไว้ตีปีศาจได้ด้วย เฮ้ย ดีนะ ต้นกระบองเพชร โดนแล้ว โดนอะไรไปอะไรไหม เอ้า ก็โดนได้นี่นะ อ่ะ ต้นไม้ลอยด้วย โอ้ เฮ้ม แล้วเพื่อนหายไปไหนหมด นี่ไงเพื่อนเรา อุ้ย ใครตีเรา อือ อ้าย เฮียตีเราเลย นะ เฮ้ย ช่วยด้วย ต้องเข้าเซิร์ฟอื่นแล้วทุกคน เราต้องโดนตีอีกแน่เลย เฮ้ย เราไปทำอะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องโดนตีตลอดเลย หมอจะเข้าเซิร์ฟอื่นที่ไม่มีคนแกล้ง โอเคได้ไหม เอาเข้าใหม่แล้วนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในเกม Roblox นะ อุ้ยมีบ้านใครด้วย เฮ้ย เดี๋ยวมือวิเศษเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุบหมดเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวออก พาฉันออกไป ช่วยด้วยมันบั๊กมันบั๊กช่วยด้วย ไอเกมบั๊ก Help me.
เอมมี่ จีบพี่ก้อง
ทำไงดีโดนแกล้งแน่เลย เอาบั๊กอะ ช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนไม่ได้จะทำร้ายบ้านเพื่อนไม่ ทำไงดีอะ เซิร์ฟนี้ก็ตัวละครบั๊กอีกโอ้ย reset ดีกว่า
ฉันกันคนนี้เพิ่มเติม
มืดจังเลยอะ เล่นแบบอื่นก็ได้เชอะ เดี๋ยวเรามาเล่นนี้กันดีกว่าเขาเรียกว่าอะไร เอ็ม Obby นะคะ เล่น Obby ได้ไหมเอ่ย Tower of Cotton Candy อะได้ แบบเมื่อกี้มันเล่นไม่เป็นอะ นี่นะคะก็มาสักกับแซนตี้เด็กเนาะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงดีกว่าอะเดี๋ยวให้มาเล่นเพราะว่าแบบเนี้ยมันต้องแบบ เล่นแล้วก็มีชุดเรนโบว์ใส่นะคะนี่ใส่ชุด ประจำช่องตัวละครเราเลยนะใส่ชุดประจำตัวละครเราเลยทุกคนจะได้จำตัวละครเราได้นะคะ โอเค สำหรับ cotton อันแรกนะเดี๋ยวเราขอไป white cotton แล้วกันนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ มาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่มาแบบว่า
สี่
ให้กำลังใจเรานะคะใน
ห้าสี่สอง
โอ๊ย <laughs> ตายอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร เพราะว่าใช้ชิปล็อกแป๊บเดียวก็ ไปถึงสู่สุคติได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะคุยไปด้วยแล้วกันนะทุกคน เพื่อที่
พงศักดิ์
จะทุกคนจะไม่เบื่อนะโอเค เอาล่ะ สำหรับ สำหรับกำลังใจที่ทุกคนที่คอมเมนต์มานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยพอจะเป็นกำลังใจให้เราด้วยแบบมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะไปเล่นออบบี้ยากขนาดไหนคะเราก็ต้องขอบคุณกำลังใจของทุกคนนะคะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อเรื่อยๆเลยถึงแม้ว่าเราอ่ะจะท้อแท้ไปบ้างในบางทีนะคะ แต่ว่าทุกคนอ่ะทำให้เราแบบเฮ้ยมีกำลังใจในการทำคลิปอัดคลิปต่างๆนานามากมายนะคะ ขอบคุณมากจ้า อ่า แล้วก็สำหรับการมาเล่น map นี้ครั้งแรกนะคะ เราตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่า เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นแบบ map ที่อ้ายไม่มีจุด save เคยเล่นมาแล้วแหละ แต่เป็น map อื่นนะทุกคน คือเราก็หนักใจกับ เอ่อ พวก tower นะ map tower อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ มันไม่ค่อยมีจุด save เลยนะคะ แล้วก็คือ map นี้ก็เช่นกันนะคะ ไม่มีจุด save ไปดูดิคือหอคอยมันยาวไปถึงนู่นเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดทุกคนรีบเล่นมาแบบ เฮ้ย ไม่ได้นะ ต้องรีบขึ้นไปอ่ะ นะคะ อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> ไปไงอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไงดีอะเลือดไม่พอแน่เลย อ๋อนี่ไงฟื้นฟูเลือด อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเคทุกคน เหยียบก้อนเมฆไปกันต่อ <coughs> เอาล่ะ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มาคอมเมนต์ให้เล็กน้อยด้วยนะ ถ้ามาคอมเมนต์ทุกคลิปก็น่าจะดี <laughs> เราเป็นคนชอบคุยกับคนอื่น แล้วก็อ่านคอมเมนต์ยาวๆนะ ที่เรามาทำ YouTube เนี่ย เราก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำจริงจังมากเท่านี้หรอกนะคะ อันนี้ก็ไม่ อันนี้คือเรียกว่ายังไม่จริงจังนะ แต่ว่า ก็ขอเรียกว่าจริงจังแล้วกัน เพราะว่าตอนแรกแบบไม่คิดเลยว่าจะทำแบบว่าไม่มันพอมีผู้ติดตามสร้างรายได้ <laughs> เล่นอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มา แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างด้วยนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ เรามีแรงบันดาลใจนะ ในการทำ YouTube อ่ะเดี๋ยวบอกให้นะคะ เมื่อก่อนก็คือแบบ ก็คิดว่า เฮ้ย มันน่าจะสร้างรายได้ให้เราได้ไหมอ่ะ ก็อาจจะคิดอยู่ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่แน่ใจ <laughs> เล่นแล้วล่วง เล่นแล้วล่วง ล่วงก็จบเลย อันนี้ก็คือแบบล่วงแล้วก็จบเลยนะคะ โอ้ย พาหัวร้อนจริงเลย ดีนะไม่ตกลงไปล่างสุดอะ ไม่งั้นแบบขี้เกียจกระโดดมากกว่านี้ละ เอาละค่ะ ก็คือบอกเลยว่า กำลังใจที่เราจะมาทำ YouTube เนี่ย เราชอบดูไอ้ตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วมันก็แบบว่าไอ้ <laughs> ด่านนี้มาอีกแล้ว มันไม่ชอบเลยอะ ไอ้ตายอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวรอบนี้ไปสีสันสวยงามนิดนึงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยเรื่อง YouTube ต่อว่าทำไมเราถึงทำ YouTube โอเค แบบทำไมถึงทำ cast เกมอ่ะ คือตอนแรกมันไม่ทำ cast เกมนี่ทุกคน คือเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำ cast เกม คือเมื่อก่อนอ่ะ เราทำเหมือนแบบเป็นช่องให้เด็กนะคะ เสริมพัฒนาการให้เด็กนะคะ คือเมื่อก่อนจะทำคลิปแบบว่า <laughs> ดูย้อนยุค <laughs> เมื่อก่อนเราก็จะทำคลิปดูแบบ เอ้า เอ้า เดี๋ยว เมื่อก่อนเราจะทำคลิปแบบค่อนข้างจะดูย้อนยุคไปหน่อยนะคะ ก็คือแบบว่า
เล่นกับตุ๊กตา
เล่นกับตุ๊กตาคือแบบธรรมดา มันก็แบบ เฮ้ยทำไมอ่ะ
โอ้สำหรับเด็กเล็ก
มันแบบแบบสำหรับเด็กเลย <laughs> มันช่องเราก็ละ <laughs> มันดูไม่มี มันดูจะไม่ค่อยมีผู้ติดตามเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ก็แบบ เฮ้ย กังวล แล้วแบบเราก็ชอบดูคนอื่นแคสเกมไปเรื่อยนะคะ พูดเพลินๆดี สนุก <laughs> แล้วก็แบบว่า โอ๊ย <laughs> แล้วด้วยความที่แบบว่าเราด้วย เราก็แบบเหงาด้วยไงทุกคน เราก็เลย เอ๊ะ อยากจะพูดกับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มันเลยค่ะ <laughs> ก็คืออยากจะแบบมีเพื่อนคุยเล่นอะไรอย่างนี้ เหมือนเป็นแบบ คุยกับท่านผู้ชมไปวันๆนะคะ ไม่มีอะไร <laughs> ก็คือแบบมีความชอบนะ ในการอยากจะทำก็เลยแบบ เอ้ย ทำแคสเกมดีกว่านะ มันก็ดูน่าสนุกนะคะ ก็คือเมื่อก่อนช่องของเราดูแบบช่องเด็กน้อยมากๆเลยนะ คือถ้าดูจากคลิปแรกอะ ก็จะเป็นคลิปที่แบบดูนานมากมากละ นานแบบนานสุดๆอะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเราหยุดทำ YouTube ไปเลยตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้ก็ลืมไปแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบยังไม่สนใจมากเท่าไหร่ในการทำนะ อ่ะ แล้วก็ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเริ่ม แต่ว่าพอเรามาดูคนอื่นแคสเกมเนี่ย เราเริ่มรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาในการทำเพิ่มมากขึ้น อุ้ย <laughs> เพื่อนล่วง เพื่อนล่วงลงมาข้างล่างแล้ว แล้วก็คือบอกเลยว่า หืม จำคลิปตอนแรกเลย จำคลิปแรกที่เราแคสเกมได้ไหมทุกคน ถ้าเกิดใครดูเราตั้งแต่แบบว่า ยังเพิ่งแคสเกมแรกๆมากเลยเนี่ย ก็จะสังเกตว่า เฮ้ย เราดูเหมือนแบบยังตัดต่อไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ เสียงดนตรีเนี่ยมันก็จะดังกลบเสียงพูดของเราไปเลยนะ เอ้ย <laughs> แล้วก็คือถ้าเกิดเสียงดนตรีของเราเนี่ย มันแบบเสียงดนตรีที่เราใส่ลงไปอะ หรือว่าเสียงดนตรีซาวในเกมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมันบังเสียงเราเนี่ย มันก็จะไม่สนุก คือถ้าเกิดมันไม่มีเสียงการแคสเนี่ย มันก็จะแบบดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าการใส่ดนตรีหรือเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยก็สำคัญนะคะ เพราะว่าคลิปเราจะดูมีอะไรมากขึ้นนะ แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันดูแบบ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวอีกนานปะเนี่ย กว่าจะเล่นเสร็จ โอเค เอา เอา เอาขึ้นสิ เอา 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 คือเมื่อก่อนอ่ะมัน YouTube ของเราอ่ะมันช่องมันก็จะดูเด็กไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันจะดูเด็กเกินไปหรือเปล่านะ มันก็ต้องเหมาะกับคนโตดูด้วยสินะ ดูท่าแล้วอ่ะ เมื่อก่อน เราก็ไม่ได้คิดมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะมีผู้ใหญ่มาดูไหมอ่ะ ก็แบบว่าต้องปลูกฝังให้จิตใจเด็กอ่ะมาเป็นคนดีนะมีศีลธรรมนะคะ แป๊บนึง โอเคมาแล้ว <laughs> โอเคไปปิดพัดลมมามันเปิดในห้องเปิดแอร์อยู่นะคะหนาวมากเลย <laughs> แล้วมันขึ้นไปยังไงอ่ะ คือพอตั้งแต่เราดูคนอื่นแคสเกมมาเนี่ย เราก็มีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะ ในการจะมาทำคลิปเล่นเกมนะ เอาล่ะ ตอนนั้นคือก็กำลังแบบมีช่องที่แบบเฮ้ยมัน <coughs> เฮ้ย มันก็กำลังแบบมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะคะ <laughs> มาแรงแซงทางโค้งเพราะว่าเราชอบดูเองนั่นแหละ ก็คือแบบติดใจช่องนี้มากๆ แล้วก็แบบเฮ้ยชอบจังเลยอ่ะ อยากแบบ อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันลืมไปแล้วว่ามันเรียกว่ายังไงอะค่ะ แบบว่าเฮ้ยอยากจะแคสเกมบ้างจังเลย มันดูน่าสนุกนะ ก็เลยมาลองทำดู มันก็ไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากเลย อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ ถ้าเกิดคนชอบเขาก็จะไปดูแบบมาจากคนอื่น แล้วก็มีกำลังใจแรงบันดาลใจหลายๆอย่างในการทำนะคะ แต่ละคลิปเนี่ยแค่เพียงแค่คุณทำออกมาดี มีคุณภาพ ก็มีคนดู <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแมปก่อน มาเดี๋ยว เดี๋ยวมาอธิบายว่าทำไมเราถึงแบบว่า มาทำ YouTube กันเต็มๆในแมปนี้แล้วกันเนาะ อ่า อ่าทุกคนจุดเริ่มต้น ที่เราอยากทำ YouTube ตอนแรกก็คือ แต่ว่าตอนแรกอะเรายังทำไม่จริงจังนะ เพราะไม่คิดว่ามันจะหารายได้ได้หรอกนะคะ ตอนนั้นน่ะก็ยังหารายได้ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ดัง แล้วก็แบบคน subscribe แทบไม่มีเลย คือแบบว่าโหตอนนั้นก็แอบท้อใจ แอบท้อใจจังเลย ว่าทำไมจึงไม่มีใครสนใจเลย โอ้เย่โอ้โหโอ้ ตอนนั้นก็แบบเศร้าจังเลยอะโอ้ยหน้าหมา หมาอยู่ในสระนะ โอเค แล้วตอนนั้นก็คือแบบ ก็แบบยังไม่ได้เข้าไปในวงการ YouTube สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เพิ่งมาเริ่มสนใจก็ตั้งแต่ตอนที่เราแบบ ติดการดูเกมจริงก็ติดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เพราะว่าเฮ้ยมันดูน่าสนุกจังเลยอะ แล้วมันก็ดูเป็นแบบการคลายเครียดที่ดีนะคะ เราก็แบบติดใจนะคะ กับการแบบ อ้าย <laughs> คือแบบมันก็แบบ ตอนแรกเรายังไม่สนใจเท่าไหร่ไงว่าการเป็นยูทูบเบอร์มันดีไหมอะไรยังไง นะคะ ตอนนี้ยัง ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ว่า ตอนที่เริ่มแน่ใจนะคะ อืม แบบว่า ตอน อ่า เดี๋ยวมาดูต่อ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนที่แบบว่า cast เกมแล้วกันเนาะ อ่า ตอนที่ cast เกมเราได้แรงบันดาลใจมาจากใครเหรอเยอะแยะเลยค่ะ ถ้า ถ้าทุกคนอยากถามว่านะ ถ้าทุกคนนะนะ อยากถามว่า ไปได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ทำไมถึงแบบว่าทำ ทำ YouTube เล่นเกมนะคะ อันนี้คือแรงบันดาลใจมาจาก คุณ คุณพี่บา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 ค่ะ เพราะว่าเยอะแยะเต็มไปหมดจนนับไม่ถ้วนเลยนะคะ มัน บอกไม่ได้จริงๆ มันเยอะมากค่ะทุกคน คือแบบ เฮ้ย ถ้าจะให้เล่าจนหมดก็คง เออ นั่นแหละค่ะ อ่ะ ตีห้ามั้ง <laughs> หรืออาจจะปีหน้าเลยกว่าจะเล่าจบ เพราะว่าเฮ้ยเยอะมากจริงๆนะคะทุกคน เฮ้ย คือแบบว่า พอเราจะมาทำคลิปเล่นเกมก็ อืม มันก็แบบน่าสนุก แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆคนเลยนะคะ แล้ว เราก็แบบเฮ้ย รู้สึกดีใจจังเลยอะ ตอนที่เราทำคลิปเล่นลิปโทเปียนะคะ ตอนนั้นก็ อุ้ย มันดูแบบว่า กองแกงมากเลย <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบดูกองแกงที่สุดในปัตตภีเลยนะ เพราะว่า เฮ้ย มันเป็นคลิปแรกที่เราเพิ่งเริ่มทำก็ยังไม่รู้ว่าต้องปรับยังไงนะ ตอนนี้ก็ อ่า เก่งแล้วนะคะ พอสมควรแล้วแหละ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจจริงๆนะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วแหละ มาอธิบายนานมากเลย มาเล่น มาเล่น ก็มาเล่นเกมให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ แล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ มาเล่าแบบว่าแรงบันดาลใจในการเป็นยูทูบเบอร์ให้ฟังแล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะ มอเตอร์ไซค์แว้นมา มอเตอร์ไซค์แว้นซิ่งมาแล้วเอ็นเอ็นเวนเวน สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่าให้แบบจริงจังนะทุกคนเพราะว่า ขอโทษนะ ตอนนี้เรายังมีเวลาว่างไม่เยอะนะคะ ถ้ามีเวลาว่างเยอะเดี๋ยวมาเล่าให้แบบเต็มเต็มเต็มแน่นอนจ้า บ๊ายบายนะ รักทุกคนค่ะ